วันนี้น้องมะนาวก็จะมาทำร้านปิ้งย่างนะคะ วันนี้ก็เปิดหลายสาขาแล้วเนาะ
ใครชี้
อ๋อใส่พริก อันนี้คือไส้กรอกใช่ปะ ขอไส้กรอกห้าบาทจ้า แล้วก็มีลูกชิ้นด้วยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ย เอามาย่างด้วยปะ อ๋อกำลังย่างตั้งใจมากเลย สุกยังคะ ไหนไหนเดี๋ยวแม่เอาใส่นี่ อ้าว นี่ โอ้โห ไส้กรอกซะ น่ากินมากเลยไส้กรอก โอเค อ้าวให้แล้วอันนู้นไม่ย่างเหรอ แล้วนอกจากมีไส้กรอกย่างแล้วเราก็ยังมีไหนร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหมจับสิ ร้อนปะ ร้อนอ๋อใส่ซอสด้วยอ๋อ อ้าวเสร็จแล้วเอามา สามไม้ยี่สิบบาทใช่ปะ ย่างอันนู้นด้วยดิ นะ เนี่ยเนี่ยแม่อยากกินนี่นี่นี่ อะไรเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นปลาแท่ง แล้วก็อันนี้ก็เป็น
เป็น
อ๋อ โอเคค่ะโอ้ น่ากินจังเลย โอ้น่ากินจังเลย เงี้ยมอร่อย ไหนนาวลองกินบ้างซิอร่อยไหม อ๋อแล้วนอกจากมี ปลาย่างเอ่อมีลูกชิ้นย่างนะคะไส้กรอกย่างแล้วเนี่ย ก็มีหอยด้วยค่ะ หอยย่าง เนี่ยหอย
เยี่ยมมาก
เนี่ยนาวหอยย่างไง เนี่ยเรามีสองเตานะคะ ตอนนี้เราขยายกิจการแล้วค่ะ มีสองเตานะ <laughs> มีสองเตานะคะ อันนั้นเตาปิ้งย่างไก่อ่า อันนี้เป็น ไส้กรอกย่างอ่า ส่วนอันนี้ก็เป็นเตาย่างพวกอาหารทะเลค่ะอ๋อ เนี่ยเตรียมย่างนะคะ เตรียมย่างแล้วเพราะว่าเราจะ กิจการเราเริ่มดีแล้วนะคะ เราขายเลย นี่
เย้
เย้ เรียบร้อย อะไรสุกมั่งแล้วล่ะ อันไหนสุกแล้ว สุกแล้วเอามาขายให้แม่หน่อยแม่หิว อันไหนสุกแล้ว อันนี้สุกอ่ะแล้วเตานี้สุกยังเนี่ย อาหารทะเลอ่ะ อยากกินอาหารทะเลจังเลย อาหารทะเลสุกยังคะ อ๋ออันนี้ก่อนใช่ไหม โอ้ลูกชิ้น แล้วก็ไส้กรอกอืม อันนี้เป็นปลาแท่งอ้าว เอาเหยาะซอสให้แม่ด้วย อยากกินให้แบบว่าแซ่บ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  เออโอ้โหแซ่บแซ่บอ่ะแล้วอันนี้ล่ะสุกยัง อันนี้สุกยัง นี่ใส่กระชามให้แม่หน่อย นี่นี่อ๋อที่หนีบอยู่นี่ที่หนีบอยู่นี่อ่ะอ๋อหาที่หนีบบนเลย เอา เอาหนีบหนีบมา
ไว้หอย
อ๋อหอย
แว่
เออสุกละ
ไว้
อ๋อโอ้ยร้อนเหรอ
เฮ้ยตัวใหญ่มาก
เออตัวใหญ่มากเลยหอยโอ้ยสุกยัง
เย้
สุกแล้วโอเค
นี่ตัวเล็ก
โอ้ยอยากกินจังเลยน้ำลายไหลแล้วเนี่ย
นี่ตัวเล็กมาก
โอ้ยอันนี้ก็ตัวเล็ก
นี่ตัวเล็กมาก
เออ
นี่ตัวเล็กมาก
โอ้โหหอยน่ากินโอเค เอาหอยแล้วก็เอาเอาพวกอาหารทะเลด้วย สุกยังคะ อันนั้นอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าลูกอะไรวะเนี่ย ซาลาเปา แล้วก็ปลา แล้ว เออไหนอันไหนอันนั้นตัวอะไรอ่ะ
อืม
กุ้ง มีไอติมด้วยไอติมก็เอามาย่างอ่ะเนี่ยโอ้โหมันจะอร่อยแน่เลย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะอาหารปิ้งย่างน้องมะนาวนะคะบ๊ายบายพี่ยัง
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ